อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีฮัสซาอิบาดะฮูลิอะลาอิดีนิลอิสลามอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ละกุลมะลิกุลอะลามวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮูอัชรอฟุลอานะมอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิลลซีนะบะซะลูอันฟุซะฮุมอิลาซะบีลิค็อยริวัลอิลอามอัมมาบะดุฟะยาอัยยูฮัลมุมินูนอูซีกุมวะอียายะบิตักวัลลอฮิวะฏออะติฮิละอัลละกุมตุฟลิฮูน ท่านพี่น้องผู้มีความสำนึกในพระเมตตาจากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งทั้งหลาย และมีความรู้สึก พอใจยินดีในริสกีเท่าที่เราได้รับ นับเป็นพระเมตตา ที่เราได้เกิดมานะ เป็นมุสลิม และก็นับเป็นความโปรดปรานที่เรามีความศรัทธามีความมั่นคง มีการเลื่อมใสในการทำความดีตามสิ่งที่ศาสนาใช้ และยิ่งนับเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราแต่ละคนนั้นที่เราได้มีความยำเกรง ในการลงโทษ จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกหน้า โดยที่เรานั้นพยายามที่จะขวนขวายหาทางออก ห่างเรื่องที่พระองค์ทรงห้ามและก็ไม่ยอมเข้าใกล้ ในสิ่งที่พระองค์บัญญัติใช้ไม่ให้เรากระทำ ถ้าเราแต่ละคนมีคุณสมบัติอย่างนี้ทำละหมาดฟัดดูห้าเวลา เป็นที่เรียบร้อยและการทำมาหากินในหนทางที่ดีงาม ดูแลคนในครอบครัวนั้นให้อยู่ในบทบัญญัติของศาสนา ไม่ว่าจะได้รับความสุข ได้รับริสกี มีรายได้ มีฐานะ มีความเป็นอยู่ในระดับ ไหนก็มีความพอใจ มีความยินดีขอบคุณสำนึกในพระเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะได้รับริสกีมากหรือน้อยก็ขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กล่าวคำอัลฮัมดุลิลละห์ออกมาได้อย่างเต็มปากเต็มคำและออกห่างจากหัวใจที่สำนึก ในพระคุณจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนอย่างนี้มีความประเสริฐเลิศล้ำ เดินเข้าบ้านของตัวเองก็อัลฮัมดุลิลละห์ และเห็นบ้านหลังคาบ้านของตัวเองก็อัลฮัมดุลิลละห์ไม่ว่าเราจะเป็นมีบ้านเล็ก ไม่ว่าเราจะมีบ้านใหญ่เราก็มีความพอใจ ขอบคุณ มองดูแต่คนที่เขามีความต่ำต้อยกว่า แล้วก็สำนึกในพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนอย่างนี้พระเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอบอุ้มเขาไม่ขาดสายเลยทีเดียว รวมทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า แต่ก็เป็นน่าเสียดายว่ามีมุสลิมของเราบางคน ไม่ว่าจะได้รับริสกีแค่ไหน ไม่ว่าจะมีบ้านขนาดไหน ดูเขาเหล่านั้นนั้นไม่มีความพอใจอยู่ร่ำไป บ่นว่าริสกีน้อยไปบ้าง บ้านเราหลังเล็กไปบ้าง ไม่สุขไม่สบายเหมือนบ้านของคนอื่น ที่เขาดูมีฐานะร่ำรวย ดูถูกริสกี ของเรา ที่มีน้อย และก็ทำให้ดูแคลนจากพระเมตตาใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงนั้นที่พระองค์ทรงประทานริสกีให้เขาอยู่เรื่อยๆ คนอย่างนี้ ทั้งเป็นผู้ที่เนรคุณทั้งเป็นผู้ที่ทรยศ และคนพวกนี้ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ เรื่องของการสำนึกหรือว่าเรื่องของการขอบคุณกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ก็ไม่ค่อยที่จะหลุดออกมาจากปากของบุคคลเหล่านี้ ไม่ค่อยกระดิกออกมาจากลิ้น ในการที่จะกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์กล่าวคำขอบคุณกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องที่เคารพรัก เรื่องของริสกี เรื่องของรายได้ เรื่องของความสุขความสบาย เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกำหนดมาให้แต่ละคนนั้นไม่เท่าเทียมกัน ให้มีคนจนบ้าง ให้มีคนร่ำรวยบ้าง ให้มีคนที่อยู่ในฐานะปานกลางบ้าง แล้วแต่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้ใครอยู่ในระดับไหน เรานั้น เพียงมีหน้าที่ที่จะออกหาแสวงหาริสกี ออกหา ทำมาหากินหาปัจจัยเลี้ยงชีพด้วยความมานะ อุตสาหะ อุตสาหะขยันหาริสกีที่ดี ส่วนริสกีรายได้ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงกำหนดมาให้เองว่าคนไหนควรจะได้เท่าไหร่ คนไหนจะได้มาก คนไหนจะได้น้อย พระองค์ล้วนทรงกำหนดมาให้เรานะครับเมื่อเราทำหน้าที่ออกหาริสกีอย่างสุดกำลังสุดความสามารถของเราแล้ว เรื่องของรายได้ ไม่ว่าจะเราได้เท่าไหร่ จะได้น้อยได้มาก หรือไม่ได้เลย นะครับเรามีหน้าที่ที่จะสำนึกในพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พร้อมกับการที่เราจะต้องน้อมรับ ขอบคุณด้วยการที่เราจะต้องสั่งสร้างสมความดีและก็ออกห่างจากเรื่องของความชั่ว ได้น้อยได้มากเราก็กล่าว อัลฮัมดุลิลละห์ มาจากปากของเรา เขาเหล่านั้นกล่าวคำอัลฮัมดุลิลละห์ อย่าให้ได้ขาดปาก ยิ่งบ้านช่อง ที่พักอาศัยของเราด้วยแล้ว เรานั้นจะต้องพอใจให้มากเถิด อย่าดูถูกดูแคลนบ้านพัก ที่อาศัยของเราเลย ให้ดูบ้านที่อยู่อาศัยของคนที่เขาเหล่านั้นมีความยากไร้กว่าอัตคัดกว่า หากเราจะมองโลกภายนอก ปัจจุบันนี้ มีหลายบุคคลที่เขาเหล่านั้นเป็นคนซึ่งไร้บ้าน ไม่มีไม่ได้มีที่ของตัวเองไม่มีไม่ได้มีบ้านของตัวเองไม่ได้มีแม้กระทั่งบ้านเช่านะครับฉะนั้นให้เราดูบ้านที่อยู่อาศัยของเราที่ เขายากไร้กว่าหรือ อัตคัดกว่า แล้วเราจะรักบ้านรักครอบครัวรักทรัพย์สิน สมบัติของเรามากขึ้น เราจะต้องขอบคุณต่ออีกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากขึ้น มุสลิมเรานั้น การตอบแทนความดีที่เราทำนั้นมีการตอบแทนอย่างสมบูรณ์ในโลกหน้า ไม่ให้ตกหล่นแม้กระทั่ง เล็กนิดเดียว ไม่ใช่ในโลกนี้ โลกนี้มันเป็นโลกของคนซึ่งไร้ศรัทธา ที่เขามา เกิดมาที่จะทุ่มเทหาความสุขกัน เพราะเขาต่างหมดหวังการตอบแทนในโลกหน้าหรือเขาไม่ได้มองเห็นของการตอบแทนในโลกหน้า ดังในอัลกุรอานซูเราะห์อันซุซุฟอายะห์ที่สามสิบสาม สามสิบสี่และสามสิบห้าองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะลาลาอัยยะกูนันนาสุอุมมะตัววาฮิดะตันละยะอันนาลิมันยักฟุรูบิรเราะห์มานิลิบุยูติฮิม สุกุฟัมมินมินฟิดดะติน กออะซะ กอมาอาริจา ริจริจาอะลัยฮายังซูรูนซึ่งมีใจความว่าและหากแม้นไม่เป็นเหตุให้มวลมนุษย์ ต้องกลายเป็นประชากรเดียวกัน ที่มาตั้งมั่นอยู่บนลัทธิแห่งเนรคุณต่อพระเจ้าแล้ว แน่นอนที่สุดเราก็จะบันดาลให้แก่บุคคลที่เนรคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ ทรงเมตตาให้บ้านเรือนของพวกเขานั้นมีหลังคาและมีบันไดซึ่งพวกเขาใช้ขึ้นลงบนมันที่ทำด้วยเงิน วะลิบุยูติฮิมอับวาบันวะยุสวะสุรูรออะลัยฮายัตตะกิอูน วะซุกรุฟันวะอินกุลลุซาลิกาลัมมามัมมะตาอุลฮายาติดดุนยาวัลอาคิเราะตุอินดะร็อบบิกาลิลมุตตะกีน และให้บ้านเรือนของพวกเขามีประตูและเตียงนอนที่เขาเอนกายบนมันทำด้วยเงินและ มีสิ่งประดับต่างๆเป็นทอง เพราะสิ่งเหล่านั้นหาประโยชน์อันใดไม่ได้ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าหากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เกรงว่าสิ่งดังกล่าวจะเป็นเหตุให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจะกลายเป็นผู้เนรคุณพระองค์ก็จะทรงพระองค์ก็จะให้พวกเนรคุณทั้งหลายได้รับสิ่งเหล่านั้นโดยครบถ้วน ท่านพี่น้องที่เคารพรัก และแท้จริงสิ่งเหล่านั้นมิได้เป็นอะไรเลยนอกจากเป็นสิ่งอภิรมย์แห่งชีวิตของโลกนี้เท่านั้นและโลกหน้าณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเตรียมสวรรค์ไว้สำหรับผู้ที่มีความยำเกรง จากอายัดนี้เรื่องของบ้านช่อง ที่อยู่อาศัยต่างๆนั้นเราไม่ต้องไปขวนขวายสร้างให้ใหญ่โตมโหฬาร หรืออยากมีอยากได้ให้มันใหญ่โตอะไรนักหนา แต่บ้านที่เรามีอยู่ก็เพียงพอแล้ว ขณะที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้บ้านของพวกไร้ซึ่งศรัทธาพวกเนรคุณมีบ้านช่องที่อยู่อาศัยทำด้วยเงินทำด้วยทองให้สมอยากของพวกมันแล้วเพราะโลกนี้เท่านั้นที่พวกเขาจะอยู่ดีมีสุขจะแข่งจะแข่งขันกันขนาดไหนก็ให้ทำกันเต็มที่แต่เกรงว่า พอพวกไร้ศรัทธามีบ้านที่ทำด้วยเงินมีบ้านที่ทำด้วยทองจากการประชดให้ของ จากการประทานให้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วบรรดาผู้ศรัทธาผู้ศรัทธาเกิดอยากมีบ้านอย่างพวกนั้นบ้างก็จะลาออกไปสมัครเป็นพวก ที่เนรคุณ ยอมเปลี่ยนศาสนาไปเป็นพวกทรยศอย่างพวกนั้นบ้าง องค์พระผู้อภิบาลจึงไม่ทรงประทานให้ขนาดนั้นเพราะมวลมุสลิมประเภทที่อยากได้ อยากรวยอยากเด่นอยากมีบ้านใหญ่ๆโตๆแต่มีอีมานน้อยมีศรัทธาอ่อนแอจะเสียผู้เสียคนเสียศาสนาไปมากที่สุด ดังนั้นขอให้เราทุกคนจงมีความพอใจในริสกีพอใจในความสุขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานมาให้ มากหรือน้อยแค่ไหนก็ขอให้เรานั้นมีความพึงพอใจน้อมรับเพียงแค่นั้นอย่าได้ไปดูคนที่เขามีความสุขมากกว่าอย่าไปดูคนที่เขามีริสกีที่มากกว่าเรา บ้านเรากว้างใหญ่แค่ไหนก็จงพอใจจงสุขใจใช้หลับนอนเอาแรงพักแดดพักฝนมีที่พอทำละหมาดได้พักผ่อนเอาแรง แค่นี้ก็พอแล้ว ท่านพี่น้องที่เคารพรักสำหรับคุตบะห์วันนี้ก็เป็นเครื่องเครื่องเตือนใจว่าให้เรานั้นมีความพึงพอใจในริสกีที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะได้มากจะได้น้อยเราก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากเรามีความพึงพอใจในริสกีแล้วและเราปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้และทิ้งในสิ่งที่พระองค์ห้ามแน่นอนเราก็จะได้รับความสำเร็จทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิลันศอลิฮันฟะลินัฟซีวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิศ็อลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม